สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Manow888 Channel อีกแล้วนะคะ เมนูง่ายๆของเราวันนี้นะคะ แกงกะทิหมูหน่อไม้สดค่ะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ ก็คือเราต้องใส่ กะทินะคะกับพริกแกงนะคะ แล้วก็เคี่ยว กะทิกับพริกแกงเนี่ยให้เข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามคนค่ะ ให้มันแตกมันนะคะ เข้ากันนะคะ แบบนี้นะคะ ระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะ กะทิกับเครื่องแกงเนี่ย เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ตั้งไฟอ่อนๆได้เลยค่ะทุกคน ในขณะที่เราคนนะคะ หรือว่าเคี่ยวเนี่ย เราต้องตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็รอเดือดทีนี้ อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็รอเวลาค่ะ รอให้แบบเดือดนะคะ เพราะตอนนี้ กะทิกับเครื่องแกงนะคะ ได้เข้ากันแล้ว ค่ะ แล้วไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน จะได้ที่แล้วนะ หลังจากที่เรารอมากันสักพักหนึ่งเลย นี่นะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ กะทิกับพริกแกงที่เราเคี่ยว แตกมัน พอแตกมันแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะมา ใส่อะไรกันต่อคะ เนื้อหมูค่ะทุกคน ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคนให้เข้ากัน แบบนี้เลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะทุกคน เพียงแค่เรารู้ขั้นตอนการทำ นี่เลยค่ะ คนให้ทั่วนะคะ คนให้เข้ากัน ค่ะ แล้วเดี๋ยวมา ชมกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ค่ะ หลังจากที่เรารอนะคะ รอหมูสุกนะคะ เราก็พยายามคนนะคะ อย่าให้หมูเป็นก้อนค่ะ พยายาม คน แล้วก็รอจนกว่าหมูจะสุกนะคะทุกคน เราถึงจะไปเริ่มขั้นตอนต่อไปได้เนาะ ว่าเราจะต้องใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วตอนนี้เราก็คือรอค่ะ รอให้หมูสุก ค่ะ เปิดดูสักหน่อย โอ้ เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ คนเลยค่ะ หลังจากที่หมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หน่อไม้ที่ต้มไว้นะคะ ตามลงไป อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ต้องคนให้เข้ากันด้วยนะคะ อย่างนี้เลย ให้เข้ากับกะทิกับพริกแกงที่เราได้เคี่ยวไว้ แล้วก็หมูนะคะที่สุกแล้ว แบบนี้เลย รู้สึกว่ามันแห้งไปไหมคะทุกคน เราต้องมา ทำไงดีให้แบบว่า ไม่ให้มันแห้งไปอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่น้ำเปล่านะคะทุกคน ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ กะให้พอดีนะคะ อย่างนี้เลย ค่ะ กะให้พอดีนะคะ ไม่ต้องมากไป เพราะถ้ามากไปเดี๋ยวมันก็รสชาติมันก็จะแบบอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะให้เข้ากัน แบบนี้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะทุกคน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แต่เราอย่าใส่เยอะมากเกินไปนะคะทุกคน ใส่แบบว่า นิดๆก่อน นะคะ เพราะว่า ในพริกแกงเนี่ยเราก็ปรุงรสไว้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเยอะเนี่ยมันจะเค็มไปนะคะทุกคน ถ้าเรามาชิมแล้วเดี๋ยวเข้ามาปรุงทีหลังได้ว่าเราชอบ รสชาติแบบไหนนะคะ เราใส่ไปก่อน นี้ก็เดี๋ยวเปิดดูอีกรอบนะคะ โอ้ยเดือดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่นี่กันเลยค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะทุกคน ลืมไม่ได้นะคะใบมะกรูดเนี่ย เพิ่มความหอมให้เหมือนกันค่ะ แกงกะทิส่วนใหญ่ก็ต้องใส่ใบมะกรูดนะคะ เพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัดคาวหมู มันช่วยตัดคาวได้นะคะทุกคน ใบมะกรูด ตามด้วยพริกจินดาแดงนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลย เราใช้แค่10 เม็ดนะคะทุกคน แล้วก็มาหั่นเอา บางคนชอบกินเผ็ดมากก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่คนชอบกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เราสามารถกะได้ด้วยตัวเอง เมนูของนาวที่ขาดไม่ได้คือใบโหระพานะคะ นี่เลย ช่วยเพิ่มความหอมอีกนะคะ นาวชอบใส่เยอะๆนะคะ เพราะว่าชอบกลิ่นโหระพามาก นี่ค่ะ แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้สุกได้ที่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสกันอีกรอบหนึ่งเริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ ว่าแกงกะทิหมูหน่อไม้สดของเราเนี่ย มีหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหม สุดท้ายเราทำสำเร็จนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน ราดกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ พร้อมทานกันไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นาวด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ